วันนี้เราจะมาเป็นพนักงานร้านค้านะครับ
ครับ
เอ้ยอ๋อเป็นโจรซะด้วยเดี๋ยวมึงเป็นโจรใช่ไหมเดี๋ยวแป๊บนึง
โอ้
ไปไปไป
พี พี ว่ะ
เรามีแบบคาวาซากิอันนี้น่าจะเวฟเวฟเวฟร้อยเวฟร้อย
เวฟ
เวฟร้อยเวฟร้อยอันนี้เวฟร้อยนี่ จะเราทำรับหน้าที่เป็นอะไรวะพ่อค้านะขายติม อุ้ยอุ้ย เฮียแรงจัดเลย
เคียว
มึงมีปืนยัง ปืน
เอามีแล้ว
มีแล้วใช่ไหมเดี๋ยวกูไปหาของกูก่อน
มามามา นี่ไม่ใช่นี่มีด เนี่ย
ดูน้ำมันด้วย
ระเบิดระเบิดน้ำมันสามสิบแล้วว่ะเดี๋ยวไปเติมน้ำมันก่อน ไม่อันนี้มันไม่ใช่น้ำมันกูไม่ใช่เจ้าของกูงั้นเดี๋ยวขับให้หมดก่อนแหละขับไม่คุ้ม
อ้าว
รถเมล์
อ้าวขับสวนกูเหรออ้าวเฮียไปแล้วเอ้า ไปไหนอะ เชี่ยชิบหาย ไม่มีคนเอาของกลางมาแล้วว่ะเว็บร้อยแม่งแรงจริงนะเว้ย กูไม่ได้พูดเล่นนะเนี่ยไอ้เหี้ยแม่งแรงว่ะเดี๋ยวกูซื้อบ้าง เอาติดติดเว็บร้อยอย่าติดเว็บร้อยเหี้ยอะไรติดเนี่ย อ่าเจอแล้วเจอแล้ว เหตุผลที่ต้องใช้ปืนนะครับมันมีเหตุผลของมันอยู่นะครับ มันเป็นธุรกิจมันเป็นธุรกิจ
เราไม่ใช่เจ้าของ
เดี๋ยวอย่าข่าวหมดก่อนแหละมันได้ประมาณ สามสี่ นาทีอยู่ สามสี่โล เดี๋ยวจะไปขายไอติมนะครับซึ่งเราก็มีโปรโมชั่นให้ลูกค้าเหมือนกันเอาผู้หญิงเอาผู้หญิงเน้นผู้หญิงนะครับอ้าวเอาคนนี้คนนี้เอ้าไปไหนอ่ะ ขาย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 เลยขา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 ย เอาเอาไอ้เนี่ยเอาเนี่ยเอาเนี่ยเอาเหี้ยเนี่ย ไอ้เหี้ยแม่งขับบิ๊กไบค์ด้วยสัตว์เฮ้ยซื้อเปล่าซื้อเปล่าไม่ซื้อกูยิงนะเอา ใครไม่ซื้อยิงนะ เฮ้ยผู้หญิงผู้หญิงผู้หญิง
ซื้อไหม
เฮ้ยสาวสาวมาสาวมาขายสาวขายสาวขายสาววะสภาพ พี่สาว พี่ครับ เดี๋ยวเอาเหี้ยเอาออกก่อนน้ำมันจะหมดไอ้สัส ซื้อป่ะซื้อยังซื้อยังเดี๋ยวจะให้เดี๋ยวจะขายโปรโมชั่น ไม่ซื้อ
โอ้ยหนีว่ะ
ไม่ซื้อเหรอไม่ซื้อเอ้าเฮ้ยเฮ้ยเป็นโจรเหรอเป็นโจรเหรอเป็นโจรใช่ไหมเป็นเป็นโจรเหรอเป็นโจรใช่ไหมเฮ้ยเป็นโจรเหรอไปไปไปเร็วเร็วเร็ว เร็วธุรกิจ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 ร้อยล้านธุรกิจร้อยล้านเป็นโจรใช่ไหมเป็นโจรใช่ไหมเป็นโจรใช่ไหมฮะ ไม่ได้นี่ตำรวจนอกเครื่องแบบเว้ย ไอ้เหี้ย เป็นโจรใช่ไหมฮะให้ซื้อไอติมดีๆไม่ยอมซื้อ คือถ้ามันซื้อคือเมื่อกี้ถ้ามันซื้อไอติมเราคือเราปล่อยอะแต่นี้มันไม่ซื้อไง ทำโทษ
ขโมยตังค์ต่อหน้า
เออนิสัยไม่ดีไปเลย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  ไปเลยไปเลย
ไอศพไปศพแรกของนี้มา ไปเออถือว่าภารกิจสำเร็จออกมาเองเลยเออ
ไปไป
กลับมาเอง
ไปไปไปแหวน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 มา ซิ่งจัดไอ้เหี้ย โอ้โหในโตเปิดเลยไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้ยโอ้ยเบรกไม่อยู่ เบรกไม่อยู่แรงจัดแรงจัด ให้ใครดี ให้ใครดีให้ใครดีแถวนี้แถวนี้แหละแถวนี้แหละแถวนี้แหละ แถวนี้แหละ
แย่งธุรกิจเหรอ
เฮ้ยแย่งธุรกิจเหรอ แย่งธุรกิจเหรอแย่งธุรกิจเหรอ เฮ้ยที่นี่มีที่นี่มีคนขายไอติมคนเดียวครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูไปมึงเนี่ยแหละเดี๋ยวกูไปเติมไปไปหาเติมแต่มันเติมได้แค่ของกูเองว่ะ
ธุรกิจ
เติมให้คนอื่นไม่ได้เหรอ เนี่ยเติมให้คนอื่นอ่ะ เนี่ยปะถ้ากูกดเติมอ่ะ
ริเวอร์ซื้อเปล่า
มันจะได้มันไม่ได้ว่ะซื้อ
ริเวอร์ซื้อเปล่า ไม่ได้
อย่ามีเรื่องเหรอชวนกูอ่ะเออ ไหนใครอยากซื้อใครอยากซื้อ
ไปครับซื้อไปครับ
ไอ้เหี้ยนั่นมันแย่งธุรกิจเราอ่ะ เฮ้ย
แม่งเลยไหม
ไม่ใช่แล้วไอ้สัตว์มึงแย่งธุรกิจพวกกูเหรอยิงแม่งเลยมึงแย่งธุรกิจพวกกูใช่ไหมสัตว์แย่งธุรกิจกูเหรอฮะไอ้เหี้ยแย่งธุรกิจกูเหรอฮะแย่งธุรกิจกูเหรอฮะแย่งธุรกิจกูเหรอฮะ
เอ๊ะ สู้สู้สู้เหรอ
ฮะแย่งธุรกิจมึงสู้เหรอมึงสู้เหรอกูมีสองทำไมอ่ะกูมีสองกระบอกอะทำไมอ่ะลูกกระบอกมึงเอาไงอ่ะเอาไงอ่ะมาดิมาดิมาดิมึงมาดิสัตว์ยิงไม่โดนเลยยิงกูยิงไม่โดนเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่คนละเรื่องเฮ้ยเฮ้ยคนละพวกคนละพวก เอาเหรอมึงยิงเพื่อนกูเหรอยิงเพื่อนกูเหรอไอ้สัตว์ยิงเพื่อนกูเหรอยิงเพื่อนกูเหรออุ้ยอุ้ยเหี้ยแม่งใช้อุ้ยอุ้ยเจ๊เกี่ยวอะไรอ่ะ
เอ้ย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 
โอ้ยเจ๊นี่มันเกี่ยวเหี้ยอะไรเนี่ย เอ้า โอ้โห
โอ้กูโดน เอฟ สิบหก ยิงไอโอ๊คกูโดน
กูก็โดนเอสิบหกยิง
เอฟสิบหก ยิงไอ้เหี้ย
โอ้โหมันแย่งธุรกิจผมอ่ะอาจารย์
เป็นไรไอ้เหี้ย
โอ้ไอ้เหี้ยเจ๊นี่มันเป็นแก๊งเดียวกันไงวะ
โอ้แม่งเอ้ย
เหี้ยขำวะ
เอ้ยมันจะพากูไปไหนเนี่ยไอ้สัตว์
ไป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 เราไปทำธุรกิจเราต่อดีกว่า โอ้โหมันยึดรถกูนี่ไงเจ้าของรถเจ้าของรถอยู่นี่ไง
โอ้ โห ไอ้อะ
เจ้าของรถอยู่นี่ไง
ไอ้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 มันเอาไปเหรอ
ไอ้ ไปไหนอะ
ไอ้กู
ไปไหนวะ
กูไอ้สัตว์ปล่อยกู ปล่อยไอ้โอ๊กกระทืบแม่งดีเหี้ย
อ้าวไอ้เหี้ยนี่ต่อยกูมันต่อยยังไงวะ ขอซัดด้วยขอซัดด้วย เอาเพื่อนกูมาไอ้สัตว์ เอามานี่เพื่อนกูไอ้เหี้ยอะไรเพื่อนกู
เร็ว ตักไปเลย
กูที่อะไรอะไรอย่าอย่าอย่าสอนอย่าสอนครับ
มึงตามมาดิตามกูยิงแค่นั้นแหละ ครับ
รถใครวะรถใครวะ
เฮ้ยเฮ้ยเจเจมีคนเข้าห้องน้ำมีคนเข้าห้องน้ำพี่มีคนเข้าห้องน้ำมีคนเข้าห้องน้ำมีคนเข้าห้องน้ำโอ้โหไอ้เหี้ยขี้แตกเหรอ
ขึ้นได้ปะ
เฮ้ยเจ๊ไหวเปล่าเอาขี้แตกเหรอ ทำอะไรอะ แอบดู ผมจะเข้าต่อครับขอโทษ
ไอโอ๊คเมื่อไหร่กูจะตื่นวะไอ้
อ่ะ กูไม่รู้ไอ้เหี้ย
ไอ้ไอโอ๊คไอโอ๊ค
เอ้า
ไอโอ๊ค
ไปไหนอะ
ไอโอ๊ค
เอาเหี้ยรถได้เหรอสวยเฮ้ยไข่ติมไข่ติมก่อนไข่ติมก่อน
พี่พี่ครับพี่ครับ พี่ครับพี่ครับเฮ้ยไปไหนอะพี่พี่ครับพี่พี่ครับพี่ครับเฮ้ยเฮ้ย
ไปแล้วมันไปแล้วอะ
พี่
พี่อยู่กันพี่ซื้อติมผมก่อน พี่ครับพี่ไม่ซื้อไอติมวะไอ้เหี้ย
เอาวะต้นไหมอ่ะ
ซื้อติมก่อนซื้อติมก่อน
ไปครับ
ซื้อไหมเอ้ยมันปิด พี พี อ่ะเขาปิดพี
พี่โจรครับ
พี อ่ะ
ต้องตื่นตีสามไปช่วยครอบครัวเนี่ย
นี่อาจารย์เหรอวะ อาจารย์อาจารย์เป็นโจรเหรอไอ้เหี้ยอาจารย์แม่งเป็นโจรไอ้สัตว์
<laughs>
<laughs> คุย
ขอบคุณครับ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 
อ๋อ
ครับ
อันนี้อาจารย์เหรอเนี่ย
นะครับ
ฮะ
ไหม
ฮะฮะฮะกับใครวะ
ไหม ด้วยครับ
บายหม่อน
โอ้
แบตเหลือเจ็ด
บอกแล้วว่าเราไปดีกว่า
โอ้เขาแบกโรเพกันอยู่นี่ไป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 เราไปเถื่อนกันดีกว่า
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ไปเขาทิ้งรถให้เราอ่ะเขาทิ้งรถให้เราอ่ะ
เชียรถแม่งล้อหน้าแม่งยกด้วยว่ะ
ไป
เชียโคตรซิ่งไอ้สัตว์ล้อหน้ายกโคตรซิ่ง ไป
เอาล้อลงเอาล้อลงดิ
ฮะเอาล้อลงไงวะ
เอาล้อลงล้อลง มันเอาล้อลงไงวะ
ไม่รู้อ่ะช่างแม่งอย่างเงี้ยแหละ มีใครซื้อติมบ้าง
เชียแก๊งเดิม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 
โอ้ข้างหน้าเงียบเลยเอา
ชนแม่งเลยเฮียมีเรื่องทำไมอ่ะคนเราเอออย่าอย่าดันกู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  เฮ้ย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 เก๋าเหรอเก๋าเหรอตามมาเด้ตามมาเด้เก๋าเหรอเก๋าไหมอยากมีเรื่องเปล่าชนแม่งเลยมีปัญหาไอ้สัตว์ทำไมอ่ะ ไปก่อนไปก่อนไปก่อนตั้งลำตั้งลำ ไปแล้วไปแล้วขายทีมดีกว่า เฮ้ยคนนี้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  คนนี้โอ้คนนี้ปิด พี วี พี ป่ะไอ้ที่นี่เป็นโจรไอ้ที่นี่เป็นโจรไอ้ที่นี่เป็นโจร
เออ ไอ้โจร
โจรเหรอโจรเหรอโจรเหรอเป็นโจรเหรอเป็นโจรเนี่ยฮะเป็นโจรเหรอเอาดิมึงขับไปดิกูซ้อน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 เออมาดิกูซ้อนทำไมอ่ะ
หนีไปไหนหนีไปไหน
ซ้อนซ้อน วิ่งดิวิ่งดิเอาไปไหนอ่ะเฮ้ยไม่ใช่แล้ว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 จานไม่ใช่แล้ว
ไปไหน กู รู้รถแม่งเลยรู้รถแม่งเลย
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วจานไม่ใช่แล้วเอ้ยเรียบร้อยเรียบร้อยโดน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  กูเองกูเองกูเอง สวยสวยสวยขโมยรถขโมยรถ เอามันขึ้นมาพี่อะไรอ่ะขอรถหน่อยเออสวยสวยไปเลยไปเลยไปเลย เอ้าเขาออกเกมไปแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้เหี้ยนั่นแม่งมึงมานั่งทำไมวะฮะมึงนั่งรถกูทำไมวะเป็นตำรวจใช่ไหม
ไอโอ๊คเขาเขาออกเกมไปเนี่ย
ยิงตามหลังแม่งอืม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 ยิงตามหลังแม่งเลย คือรถกูเฉย ไงเนี่ย
อะไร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 
ใครเนี่ย
โอ้มีสาวซ้อนด้วยว่ะโอ
เจ๊มีสาว้ซ้อนเด็กกูยิงแม่งเลยสัส